เรามาดูนะครับตอนนี้กำลังจะจบคอร์สการขับในวันเดียวนะครับ เราจะสอนให้เอารถออกจากบ้านนะครับอ้าวถอยหลังถอยหลัง สอนจนกว่าจะทำได้นะครับทำได้ไม่ได้ก็ดูจากผมไม่ได้อยู่ในรถนะครับ ใครอยากมีพื้นฐานดีนะครับอยากจะเรียนโทรมาได้นะครับ ศูนย์ แปด หก สี่ เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง สาม ห้า นะครับผม ขณะนี้เราอยู่ที่อำเภอรัตนบุรีนะครับบ้านตากแดด จังหวัดสุรินทร์นะครับผมมาสอนถึงประตูหน้าบ้านนะครับมีเจ้าเดียวในประเทศไทยนะครับผม เอาเบรกก่อนพวงมาลัยใช้ อย่าลืมเด้อเมื่อกี้ฝึกไปแล้วนะ พวงมาลัยใช้ด้านไหน เออ ใช้เยอะกว่านั้น
การการแห้งหมดการ
เออ อย่ายกคาดหลาย
ได้แห้ง
หมุนหลายก็นั่น
เบา
เออหมุนหลายก็นั่น
พอพอได้เบา ไป
มีคนดูเยอะนะครับ ตอนนี้ก็ค่ำแล้วใช้แล้วคืนเด้อ
พอพอเอออันนี้พอ
หมุนขวาหมุนขวาหมุนขวา
ไป ขึ้นพวงมาไล่จับขึ้นเออตรงตรง
ขึ้นขึ้น
เออ
อยู่กับเราก่อนก็เสือ เสือหนึ่งสิบเราหมด
โอ้ยยังจังเอาไปเสียวะ
โอ้แกแกแกได้ขนาดนี้ก็ถือว่าดีแล้วนะบางคนนี่ใหม่ๆนี่ไม่ได้ถึงขนาดนี้นะ เราไม่เคยได้สัมผัสไม่รู้นะ
ยาวยาวไปอีกมันจะสีได้ เออสำนั่นมันจะ
ต้องต้อง
ก็ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับยังไงก็ใครที่สนใจอย่าคิดนานครับผม สนใจเรียนก็มาเรียนได้เลยนะครับอย่าไปคิดนานนะครับ <coughs> อย่าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนวนะครับโทรมาอย่าเกรงใจนะครับแต่อยากจะเรียนจริงๆนะครับไม่เกินสามร้อยกิโล นะครับการเดินทางก็จะไปสอนให้ถึงประตูหน้าบ้านนะครับผม
อยู่กับขาตรง
แกแกเหนื่อยแล้วไงทั้งวันแล้วไงแต่นี่แกมาดันเฉยๆได้เนี่ยจริงๆก็แกไม่มั่นใจเฉยๆ
ได้
ผมก็บอกว่าถ้าเหนื่อยมันจะคิดอะไรไม่ค่อยออก
ได้
แต่ว่าตอนขี่มามันก็ขี่ดีๆอยู่แล้ว
มันอยู่ในหน้ารถอย่างว่าครับมันมึนงงไปหมดแหละไม่รู้ว่าอะไรคนเราไม่เคยสัมผัส
ครับ อืมอย่ายกคาดเยอะอย่ายกคาดเยอะ เบาๆ เบาๆ
เอาแล้วไปแห้งโพด
พวงมาลัยพวงมาลัยนำหน้าตัวเองไปก่อน หมุนไปหมุนไป หมุนหลายกว่านั้น ช้าๆรถช้าๆพวงมาลัยหมุน เออช้าๆ เออ ใช้แล้วคืนตรงๆ โอเคแล้วล่ะเดี๋ยวพ่อแล้วมันสิเมื่อยเกินไป จอดแล้วก็จบ นะครับผมเอาเป็นว่าผมฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับดูเป็นพอสังเขปนะครับอยากทำได้ก็โทรเข้ามาได้ครับศูนย์ แปด หก สี่ เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง สาม ห้าเดี๋ยวผมจะกลับบ้านแล้วนะครับผม เดินทางกลับสารคามนะครับน่าจะสามทุ่ม
พอพอ